เออ
เครื่องบินเครื่องบินของเครื่องบิน
ก่อนหน้าเออก่อนหน้านี้เออ
อ่า ตอนนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วค่ะ
ยังไงคะ
ก็เศร้าไปอยู่ สองสามวัน <laughs> หัวเราะ
เออ
วันนี้ปลอบตลอดเลยคือเรารักค่ะ
เออ ค่ะ
เราอยู่กับเขามันเหมือนเป็นตัวแทนของทุกความสุขความทุกข์ความเศร้าเราคุยกับน้องอ่ะ มันมันได้กลิ่นแล้วมันอยากนอนเนาะมันก็เป็นความผูกพัน
ค่ะ
แต่ว่าตอนหายเราก็รู้สึกเสียใจ เราก็เราก็ปลอบใจตัวเอง เราก็เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ก็ต้องโทษตัวเองก่อนด้วย เข้าใจค่ะ แต่ว่าในบางอย่างมันก็มีปัญหาที่เรา เราเสียดายที่เราน่าจะได้รับการปลุกจากทางสายการบิน เราจะได้มีเวลาเตรียมตัวอะไรเงี้ย หลายๆคนก็มองว่าไม่เชื่อที่เขาไม่ปลุก บางคนก็บอกเคยเจอเหมือนกันที่ไม่ปลุก ซึ่งอันนี้ก็ต้องพูดตามความจริงคือเขาไม่ปลุกเราจริงๆ
อืม
ตอนนี้ก็ให้ทางทีมงานติดต่อไป แต่ทางเขาก็ติดต่อกลับมานะคะ เขาก็ช่วยเหลือแล้วก็ติดตามให้อยู่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่เจอน้อง
อืม
แต่ก็ คาดหวังว่าจะได้เจอ เพราะบางคนก็บอกว่าบางคนรอประมาณเกือบเดือน
เป็นเดือนเป็นเดือน
ค่ะ
ถึงจะเจอของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้ผ่านมาสองอาทิตย์กว่าๆก็คิดว่าอีกสองอาทิตย์อาจจะเจอน้องก็ได้
อา
ปลอบใจตัวเองไปแล้วเรียบร้อยก็เดินหน้าต่อไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเศร้านาน เดี๋ยวพลังงานหาย
พอเราโพสต์ไปมันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาแบบสองด้านอะไรอย่างเงี้ยไอ้ด้าน
จริงๆก่อน
ใช่ค่ะ
ที่แบบว่าตำหนิเรามันมีผลต่อความรู้สึกเรายังไงบ้าง
มีผลไหมแต่ว่าก็ทำให้เราได้ฉุกคิดในหลายเรื่อง ถ้าถ้าคอมเมนต์ไหนเป็นการติเตือนเพื่อให้เราปรับปรุงแล้วเรานึกคิดตามเขา เราก็รู้สึกเอาไปปรับใช้ได้ อันนี้แต่ก็เอามาใช้
ยอมรับ
มายอมรับ แต่ว่าอันไหนที่เหมือนเหมือนเม้นเพื่อสนุกสนาน อันนี้เราก็มองผ่านไปเลยค่ะเพราะว่าคนไม่เข้าใจอธิบายยังไงเขาก็ไม่เข้าใจ
อืม
อย่างแบบที่แรงๆบอกว่าโลกถึงโลกถึงก็กระแตอะไรอย่างเงี้ยเอาแต่จะอ่ะมันมีในคอมเมนต์เชิงอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเรา
แรง อืม
ใช่
อยากอธิบายตรงนี้ยังไงบ้าง
อธิบายยากจังเลยหนูว่าแค่คนที่เขารักเราเข้าใจเราพอแล้วค่ะ
อืม
ใช่
จริง ๆ ก่อนหน้านี้เคยใช้บริการสายการบินนี้มา มีปัญหา
ไม่มีเลย
ไม่เคย
นี่ครั้งแรกเลยเหรอคะ
ใช่
อืม
ครั้งแรกค่ะ
งั้นถามต่อจะมีโอกาสครั้งต่อไปไหมคะ
ยังไม่ได้มีโอกาสเดิน
<chuckles>
<laughs>
ทางเดี๋ยวก่อน <laughs> ใช่
เออ ๆ อือฮึ
ค่ะ
แต่แต่จริงๆเรายังติดใจอะไรกับอ่าสายการบินเขาอยู่ไหมหรือว่ายังไงหรือตอนนี้มันเคลียร์ใจแล้วปล่อยจอยได้แล้วอะไร
อืม เออ
เออไม่ติดใจแล้วค่ะ แต่ว่าเดินหน้าต่อใช่
อืม
ทุกคนก็มีปัญหาชีวิต ทุกคนก็มีอุปสรรค แต่ว่าจะแก้ไขมันยังไงและเดินหน้าต่อยังไง อันนี้สำคัญกว่าค่ะ ใช่
อย่างที่บอกว่ายังรอคอยน้องอยู่ทีนี้แอบถามเลยฝันถึงน้องไหมน้องมาเข้าฝันไหม
เออ
มีชีวิตอยู่
ควานหาทุกคืน
ทุกคืนครับ
มันมันเคยควานไงพอ
เออๆๆอา
ละเมอหาทุกคืน
ๆมันชินไง
ควานอ้าวไม่อยู่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
โอ้โหเหงาเนี่ย เดี๋ยวก็น้ำตาจะไหล
เดี๋ยว <laughs> เออ
คิดถึงค่ะคิดถึง
ค่ะ
ขอดูข้างแทนไม่ได้นะ
ก็ดมกลิ่นแถวนี้ไป
เออ
ก็พอฮิวใจได้
เออเออ แล้วตอนนี้มีตัวใหม่มาดามใจหรือยังคะได้ก็
<laughs> ยังค่ะ
ก็คือยังรอ
ยัง
ยัง
รอน้องอยู่รอน้องก่อน
อะฮะ
ใช
เออ่เออ
<laughs>
วันนั้นโตชิปลอบใจให้กำลังใจยังไงบ้างวันนั้นเออ
ปลอบใจเหรอครับ
เขาเศร้ามากเลยนะ
จริง ๆ ก็คอยช่วยเหลือดีกว่าครับ คอยช่วยตาม คอยช่วยอะไร จะเป็นเวลาที่เขาเสียใจหรือนอนคิดถึงน้องตุ๊กตา เราก็จะโอเค เอาเสื้อเราไปก่อนนะช่วงนี้เรา
เอา เอาเสื้อให้ดม
เรานอนกอดกันไปก่อนนะ
เออ
เป็นคนเหมือนติดกลิ่นน่ะ
<laughs> ติดกลิ่น
ค่ะ
ไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่า
เออ
เออ
ติดหมอนเน่าตุ๊กตาเน่าอะไร
ใช่ใช่ใช่
จริงเหมือนกัน
<laughs>
ตอนนี้มีกลิ่นที่ติดไหมคะ เออ
มีกลิ่นคนข้างๆช่วยช่วยอยู่ค่ะ
เออ เออ
อะยัง